ก่อนที่จะเรา จะให้พรทานศีลภาวนาครบเลยเนี่ย วันวันนี้เป็นวันพระด้วย สิบห้าค่ำวันอุโบสถเออเออ การเข้าอยู่กันเนาะ เออแล้วก็ เออน้อมมาดูตัวเองแหละคือภาวนาคือการพัฒนากายใจของเราหรือว่าตัวชีวิตเรานั่นแหละ โดยเฉพาะ ตัวใจเนาะเออตัวจิตหรือว่าตัวใจเรานั่นแหละ เออน้อมเข้ามาโอปนยิโกน้อมมาหาตนเลย มาลึกหา ใครจะเออเขาเคยแนะไว้แล้วเนาะเออใครจะ บริกรรมพุทโธในใจก็ได้นับก็ได้เออว่ามันพุทโธพุทโธมันชัดตรงไหนเออเราก็นั่นแหละจิตคิดจิตรู้อันเดียวกันนั่นแหละ หรือใครจะดูลมหายใจเข้าพุทออกโธที่เราเคยทำก็ทำไป เออลมเป็นสิ่งถูกรู้ผู้รู้ลมเป็นใครเนี่ยคือถ้า ถ้าเราลมละเอียดลึกไปแล้วเออเราพยายามทำความเข้าใจแยก คือลมตัวหนึ่งเป็นสิ่งถูกรู้ด้วยถูกรู้ผู้รู้ลมตัวหนึ่งเนี่ยคือที่เราแหละไปรู้ลมลมเข้าลมออกเห็น แล้วลมเนาะตอนนี้เราพยายามน้อมเข้ามาดู คือมามามาระลึกเข้ามาหาตัวผู้รู้ลมคือใจเรามันเป็นธาตุรู้ มันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้เป็นธาตุรู้กับพัดสอนเนาะเออ คือบางทีมาสงบลองเราก็นิ่งเลยเออ เราสามารถที่จะปล่อยวางลมแล้วสามารถที่จะละบริกรรมได้เพราะว่าจิตเราสงบแล้วไงคือเข้าถึงตัวใจแล้วเออตัวผู้รู้แล้ว หรือใครจะก็แล้วแต่หรือบางทีก็เราไม่ทำอย่างนั้นเราก็กำหนดเอาเลย เออเราเลือกมาหยุดที่รู้เลยทำความรู้สึกตัวคือกายกับใจทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย ขณะนั่งเนี้ย เออเรามาน้อมจิตมาท่ามกลางอกสะดือหรือว่าผู้รู้ประมาณเท่าปากพี่ใดก็ได้นั่งทำความรู้เนี่ย รักษาความรู้ให้มันต่อเนื่องเขาเรียกว่า กำหนดรู้ซึ่งความจริงก็คือกำหนดรู้ทุกข์นั่นเองคือมามาเรียนรู้เพื่อให้เห็นความจริงนี่คือความทุกข์ ในร่างกายของเราในกายใจหรือว่าอุปทานขันธ์ห้าเราเป็นตัวทุกข์เราจะได้เบื่อหน่าย <coughs> เมื่อเราเห็นความจริงเราจะได้เบื่อหน่ายเราจะได้ปรารถนานิพพานมุ่งมั่นไปสู่ความหลุดพ้น เพราะธรรมศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจ คือเรา ต้องปลดเบื้องกิเลสเนาะกิเลสทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดเราต้องมาภาวนามาดูใจของเรานี่แหละ เออมาพัฒนาใจมาอบรมใจของเราตามแนวคือศีลสมาธิปัญญาหรือว่า ตัวสมาธิปัญญาก็ได้หรือว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนาะเออ เรามานิ่งรู้เนี่ยนิ่งรู้เพราะว่า จิตเราเถอะที่ว่าถ้าว่ามันสงบลงเนาะ นิ่งลง มีความรู้กันว่าเปรียบเหมือนเอออันนี้กับสมาธิก็ได้เหมือนเด็กที่มัน ลุกขึ้นเดินขึ้น แล้วก็นั่งลงแล้วก็ล้มลง คือขณะจิตเดียวนี้ก็เป็นอานิสงส์มหาศาลแล้วหลังนั้น เคยเปรียบเทียบให้ฟังสวัสดิ์เขียดช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นพื้นฐานสมเด็จญาณสังวรนั้นเคยประเทศไว้ว่า ขณะจิตถ้าว่าเราสงบนิ่งนิดหนึ่งเนี่ยเห็นว่าเนาะ เคยพูดไปแล้วแหละ เออถ้าตายเราตรงนั้นได้ไปได้เลยเออไปได้สวรรค์จาตุมเลยเห็นว่านั้นเนาะ ถ้าว่าเรามีความยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในใจเออขณะจิตสงบหนึ่งเนาะ นิดเดียวเนี่ย ถ้าเราตายลงขณะนั้นได้ไปสวรรค์ชั้นที่สอง อืมคือดาวดึงส์นั่นแหละเนาะว่านั้นอันนี้อานิสงส์ตอนนี้เรา ก็ทำได้เออเราก็สามารถที่จะทำได้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละ เออพยายามทำได้บ้างได้น้อยก็แล้วแต่เออเป็นสิ่งที่ควรทำเนาะเออเพราะว่าจิตของเราโดยธรรมชาตินั้นมันเป็น เออ ปรุงแต่งความมีความคิดนึกปรุงแต่งตามสัญญาอารมณ์เปรียบเหมือนลิงนั่นแหละไม่เคยหยุดนิ่งเลยเออ เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ต่างๆทั้งปวงเนาะ เออส่งไปอ่ะไปข้างนอกนั่นแหละเราพยายามน้อมมาหาตนเนี่ยไปจริงหลักภาวนาแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะ คือมีตัวรู้คือจิตกับอารมณ์นั่นแหละเคยเคยเปรียบเทียบให้ฟังแล้วเออตอนนี้ก็ เอาพอดีคือคิดคิดได้เรื่อง โอวาทโอวาทหลวงปู่เทศหรือว่าแนวคำสอนเนาะการภาวนาหลักภาวนาย่อๆเหมือนว่างั้น ย่อมาแล้วสองอย่างเท่านั้นเออหลักเนาะหลักการว่า คือมีผู้รู้กับสิ่งถูกรู้เท่านั้นเหมือนว่ามีสองประการย่อมาแล้วเนาะ เบื้องต้นนั้น ให้มาหยุดกับผู้รู้ก่อน เมื่อหยุดกับผู้รู้ได้แล้วผู้รู้มันจะพัฒนาไปเองคือเจริญขึ้นเองนะจากเด็กก็คือเป็นผู้ใหญ่นะโตขึ้น แล้วก็ สุดท้ายแล้วผู้รู้ก็ดีสิ่งถูกรู้ก็ดีให้ทิ้งทั้งสอง เพราะว่าเป้าหมายของธรรมะแล้วคือคือความหลุดพ้นนั่นเองคือผู้รู้ก็ทิ้งสิ่งถูกรู้ก็ทิ้ง อืมคือคืออธิบายสักหน่อยเนาะ คืออย่างเช่นว่าผู้รู้กับผู้รู้ผู้รู้ก็คือจิตเรานั่นแหละที่เป็นธรรมชาติรู้แล้วที่ว่าอารมณ์ อารมณ์คือเครื่องยึดหน่วงเหนี่ยวของจิต จะเป็นรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีและธรรมอารมณ์ก็ดีอารมณ์หกเนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของจิตเรานี้มันต้องมีอารมณ์ในเครื่องยึดเหนี่ยวคือเกาะเกี่ยวกันสัมพันธ์กัน ตามแนวอภิธรรมแล้วจิตที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้ดวงเดียวโดดๆไม่ได้ มันต้องมีอารมณ์ประกอบด้วย แล้วก็ต้องมีเจตสิกมีสามอย่างนะสรุปแล้วมีสามอย่างทำสามอย่างเกิดขึ้นเสมอ คือจิตอันหนึ่งอารมณ์อันหนึ่งและก็เจตสิกอันหนึ่งเจตสิกคือธรรมที่เกิดพร้อมจิต และมีอารมณ์อย่างเดียวกับจิต มีมีเกิดขึ้นพร้อมจิตดับพร้อมจิตแล้วมีอารมณ์อย่างเดียวกับจิต ตัวเจตสิกนี่แหละตัวที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจหรือต้องละนะและเจตสิกนี้มันมีทั้งบุญและบาปเช่นว่าฝ่ายเมตตาฝ่ายเสียสละฝ่ายศีลสมาธิอันนี้ฝ่ายกุศล ฝ่ายพวกบาปก็คือพวกโลภโกรธหลงอิจฉาริษยา พวกตนีทีเหนียวอันนี้พวกฝ่ายบาปนะ ตอนนั้นไปเออมีอาจารย์องค์หนึ่งเพื่อนเป็นครูสอนอภิธรรม เพื่อนว่าอาจารย์ว่าไม่ต้องไปละจิตนะว่าการภาวนาเห็นว่า ละแต่เจตสิกพอเพราะว่าตัวเพราะว่าจิตนี่มันเป็นธาตุรู้อยู่แล้วเนาะ มันเป็นผู้รู้ผู้บุญผู้บารมีกันทุกคนอยู่แล้ว ละแต่เพียงเจตสิก เจตสิกก็คือตัวที่จรเข้ามาเลยที่ว่าจิตเป็นประภัสสรเนาะที่เราเศร้าหมองพวกอุปกิเลสจรมาจรมามารักโลภโกรธหลงเนี่ยถ้าเรารู้ไม่เท่าทันขณะที่เราเห็นรูปฟังเสียงเนี่ย เราก็จะมีความยินยินร้ายเออเราตอนนี้เราก็มีสติอยู่กับตัวกับกายใจเป็นหลักของเราฐานของเราเนี่ย กายใจถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันมีหลักแล้วเราสามารถที่จะต้านอารมณ์อารมณ์ที่ เกิดขึ้นในใจของเราจะเป็นความคิดบาปก็ดีบุญก็ดีเราจะเห็นอารมณ์จรมาเออเมื่อเห็นแล้วตอนนี้เราสามารถที่จะแยกจิตกับอารมณ์ออกได้เราก็พยายามไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ บาปยังไงที่เราก็พยายามละเนาะบุญที่ดีเราก็ทำได้อันนี้คือเรา เราคล้ายๆว่าเราพัฒนาจิตมาระดับหนึ่งแล้วมีสมาธิพอประมาณ แล้วมีความสุขโอ้มีมีมีคุณภาพนะกายใจของเรามีคุณภาพระดับหนึ่ง เราจะทำความเข้าใจเป็นตัวเอง หรือว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วเราสามารถที่แยกจิตกับอารมณ์ได้บ้างเหมือนกันเนาะ อันนั้นคือว่าโอวาทธรรมนี่แหละเบื้องต้น เราต้องมามาหาใจนั่นแหละมาหาจิตก่อน ผู้รู้กับผู้รู้เบื้องต้นให้มาหยุดกับผู้รู้เนี่ยอย่างที่ว่าเราบริกรรมพุทโธก็ดีรู้ลมก็ดีหรือกำหนดรู้ก็ดีมาหาตัวผู้รู้นี่ก่อนอบรมผู้รู้ให้มีพลัง ตั้งแต่ขณิกสมาธิขึ้นไปใช่ไหมนิ่งสงบไปแล้วก็รวมต่อไปก็อุปจาระอุปจาระนี่คือเฉียดว่าคำว่าเฉียดฌานจะไม่ถึงฌานหรอก อันนี้ขั้นนี้จะมีนิมิตเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัตินะจะเห็นนิมิตจะเป็นรูปก็ได้เป็นเสียงก็ได้บางทีนั่งไปนี่ได้กลิ่นหอมเออกลิ่นเหม็นก็แล้วแต่ หรือบางทีได้เสียงคนเดินบางทีเสียงสวดมนต์แต่จริงรูปไอ้ไอ้นิมิตเครื่องหมายที่ปรากฏให้จิตขนาดนี้นะ มันมีทำจริงก็มีถึงห้าประการเอออย่างพอจะย่อคือรูปอันนึงบางทีเสียงอันนึงกลิ่นก็มีรส รสคือรสเปรี้ยวหวานบางคนเนี่ยตอนนี้อันนี้ไม่ค่อยชำนาญแล้วก็ โผฏฐัพพะคือสิ่งที่ถูกต้องกายเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวบางทีคนนั่งไปเกิดความร้อนบางทีนั่งไปความเย็นเยือกในกายเราเฮ้ยมันจะเป็นยังไงก็ตึงแข็งอะไรอย่างเงี้ยคือจัดเป็นนิมิตชนิดหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้คือปรากฏเนาะรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเออห้าอย่างอันนี้เป็นเป็นเพียงรูปที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังมีนามนะ คือบางคนสงบขึ้นปุ๊บนี่เป็นคนระลึกชาติหรือรู้สิ่งต่างๆเออแต่แนวทางแล้วเป็นว่ารูปนิมิตยกไว้นามนิมิตจะได้ใส่ใจกับมันคือเราไม่ใหม่เราจะไปสนใจเลยปล่อยวางละเป็นพิจารณาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเลยเพราะเรายังใช้ไม่ได้ขั้นนี้ เรามาเอาใจของเรามาดูผู้รู้นิ่งของเราให้มันมีพลังให้แก่กล้าก่อนเออต่อไปมันจะขึ้นไปสู่นั่นแหละฌานมีวิตกวิจารปิติสุเอกตารมเนาะเออขั้นฌานเออที่ว่าเราก็พูดบ่อย ตัวสมาธิขั้นมั่นจนถึงฌานหนึ่งที่สองสามสี่เนาะนี่เราก็ ทำได้ก็ดีเนาะเออตัวนั้นขั้นนี้ขั้นรู้นั้นว่ามันนิวรณ์จะขาดไง เออเคยพูดบ่อยขั้นนั้นถ้าใครมีปัญญาสงบได้นิ่งแล้วสามารถพิจารณาสังขารนั่นแหละทั้งภายในภายนอกเห็นไตรลักษณ์ได้เออสามารถที่จะเห็นความจริงนั่นแหละ คือสังขารทั้งหลายเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาเออบางคนคนมีวาสนาบารมีอาจจะเข้าสู่กระแสธรรมได้ เออบรรลุธรรมได้เพราะว่าฌานขั้นขั้นฌานนั้นเพิ่นว่านิวรณ์ห้ามันจะขาดไปมันจะไม่มีนิวรณ์จิตมันจะมีอิสระมีเสรีมีพลัง มีพลังมีมีคุณภาพแบบนั้นแหละเราสามารถที่จะ พิจารณานั่นแหละจิตนี้สักแต่ว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตัวตนเราเขานั่นในสติปัฏฐานสี่เนาะ พิจารณากายให้เกิดดับพิจารณาจิตจิตกายเวทนาจิตธรรมเป็นล้วนแล้วแต่เป็นเกิดดับหมดนั่นแหละ เออถ้าเราหยุดน้อยได้น้อยหยุดมากได้มากหยุดหมดได้หมดหยุดได้จริงๆตัวแท้ของจิตจะปรากฏเป็นความว่างนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้มองว่าเป็นความ เออที่ว่าเกิดขึ้นธรรมดาดับไปธรรมดาคืออนิจจังอะเนาะเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาสิ่งคือเกิดขึ้นคือทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าด้านเดียวนะมีรูปกับนามเลย ที่ที่ว่าเกิดขึ้นเนาะ คือรวมแล้วก็เกิดแล้วก็ดับมันก็มีแค่นี้เกิดดับเพราะว่าโลกเป็นโลกสังขารไง เรามาเรียนรู้ความจริงโลกที่เปลี่ยนแปลงเราจะได้ไม่ไม่ยึดถือจนเกินไปแม้เราจะมีกิเลสอยู่ เราก็พยายามปล่อยวางอย่างนี้ขั้นที่เรามารักทานมาให้ทานรักษาศีลนี้เราปล่อยวางอัตตาเรานะตัวตนรู้ว่ากิเลสระดับหนึ่งแล้ว แต่ขั้นที่แท้จริงก็คือการภาวนานะเออวันนี้ก็ขอโมทนาสาธุเนาะเออ ที่เราได้มาบำเพ็ญความดีก็ว่าเป็นทำหน้าที่ของ พุทธบริษัทที่ดีนั่นแหละคือบำรุงบำรุงปัจจัยสี่เพื่อส่งเสริมพุทธศาสนาให้ดำรงต่อไป เพื่อให้เจริญต่อไปขอให้ความสุขความเจริญจง ประสบมีความสุขความเจริญตลอดไปทุกคนทุกท่านเถิดนะ